ที่สองหมายเลข 93 ครับ กิตติวิน กิตติวินครับ
อันดับที่ 2 กิติกวินจันคูณครับ
เชิญครับ อันดับที่3ณัฐกร ณัฐกร <coughs> ณัฐกรโอ้ยเสียงหาย อันดับที่4ครับ ทัศปกรณ์ครับ มาแล้ว <coughs> อันดับที่5ถูต้า อันดับที่6อันดับที่6อันดับที่6ปณพัฒน์ครับ อันดับที่7อันดับที่7อาชิระครับ อันดับที่8ชวินวิทย์ครับ อันดับที่9ชยุทธครับเรียนเชิญ อันดับที่10ณัฐดนัย ณัฐดนัย <coughs> อันดับที่11ครับภัทรพล ภัทรพลโอเค อันดับที่12โชคชนินครับ ครบครับ ผู้มอบรางวัลใครเอ่ยมาสเตอร์
ขอเชิญมาสเตอร์ประทุมเลิศหยิมครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนโครงการ True Vision Toyota Junior Championship 2025 ครับ
ที่หนึ่งครับให้กับที่หนึ่งก่อนครับให้กับที่หนึ่งก่อน มาสเตอร์ประทุมเลิศหลิมครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนโครงการโตต้า True Vision ครับ <coughs> ให้กับที่สองครับให้กับที่สองกิตติวิน เอา <coughs> ที่สามครับ กลับมาที่สามให้กับณัฐกรณัฐพร แล้วย้อนกลับไปที่สี่ครับ ทัศกร <coughs> ทัศกร ตาขออภัย ที่ห้าทูต้า ทูต้าอยู่ไหน
ที่ 6 ปัณพัฒน์ครับ
ปณพัฒน์ ที่หกปณพัฒน์
ที่ 7 อาชิระ
ที่เจ็ดครับ ที่แปดครับ
ชวินวิทย์ครับ
ชเมนวิทย์ เอาที่เก้าครับ
ชยุทธครับ
ชยุทธอยู่โน้น10ครับ
ณัฐดนัยครับ
11ครับ
ภัทรพลครับ
ภัทรพล12ครับโชคธนินครับ ณทูลครับจะจวดทั้งสองท่านเชิญครับถ่ายภาพกับน้องๆหน่อยครับเชิญครับ คุณวิทูลกับคุณสิริพงศ์ครับถ่ายภาพกับน้องๆ ต้องนั่งเลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องรอ <coughs> ผู้ปกครองถ่ายรูปก่อน ยับ <coughs> อ้าวขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
ต่อไปอายุ 10 ถึง 11 ปีครับ อันดับที่ 1 พิชมนครับเรียนเชิญพิชมน
อันดับที่2ภูลภาคินครับ อันดับที่3ร็อกเซนครับ อันดับที่ 4ตรินครับ
อันดับที่ 4 ตริน มาสเตอร์ปทุมเหมือนเดิมครับใช่ไหม
ขอเชิญมาสเตอร์ปทุมเลิศหยิมครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
เอาที่ 1 พิชมนที่ 2 ภูภาคินอันดับที่ 3ลอสเซนอันดับที่ 4 ตริน โอ้ย ไอ้กับที่ 1 ครับพิชมนเลิศทวีทรัพย์ครับวิทยวิทย์ครับเข้าไป
พิชมน เลิศทวีวิทย์
กลับมาที่ 2 ภาคินพิสนภูล ย้อนกลับมาที่ 3 ครับลอสเซนจิวนะครับ
ล็อกเซนจีวรักษ์
กลับไปที่ 4 ตินเกษมทรัพย์ครับ เอาพิทูลกับสิริพงศ์ครับเชิญครับนพงศ์สิริพงศ์ถ่ายรูป คุณภูลพันธ์หิรัญมานิสกุลด้วยครับ
ได้ครับ
โอเคไหมโอเคไหมโอเคแล้วขอเสียงปรบมือ เรามีรางวัลพิเศษครับน้าเป็ดครับอ่านรางวัลพิเศษครับ
รางวัลพิเศษสำหรับเยาวชนรุ่นคาเด็ตบีนะครับเป็นรางวัลขวัญใจกรรมการนะครับเป็นรางวัลที่คณะกรรมการใช้ดุลยพินิจพิจารณานักแข่งเยาวชนนะครับในการคัดเลือกเยาวชนที่มีการพัฒนายอดเยี่ยมนะครับเพื่อรับรางวัลนี้นะครับรางวัลขวัญใจคณะกรรมการสำหรับสนามนี้นะครับได้แก่
รถหมายเลข 95 เด็กชายธนาเมธภูลเกียรติธนภาคหรือน้องโรบครับ ผู้มอบรางวัลคือมาสเตอร์ปทุมครับ
ขอเชิญมาสเตอร์ปทุมครับ
โอ้โห ที่หนึ่งตลอดกาลเลยตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนี่ <coughs> โอเคขอเสียงปรบมือดังๆน้องโลบครับ โอ้โห รับธงหมากรุกชูไม้ชูมือทั้ง3เลนเลยครับเยี่ยมมาก <coughs> อ้าวต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาสเตอร์ครับ